ความเชื่อมโยงลึกลับระหว่างสนามแม่เหล็กโลกกับออกซิเจนบนโลก นักวิทยาศาสตร์พบว่า ความเข้มของสนามแม่เหล็กโลก มีแนวโน้มเพิ่มหรือลดสอดคล้องกับความเข้มข้นของออกซิเจนในชั้นบรรยากาศตลอด ห้าร้อยสี่สิบ ล้านปีที่ผ่านมา จุดนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยอธิบายวิวัฒนาการของชีวิตบนโลก และชี้แนะแหล่งที่มีโอกาสมีชีวิตซับซ้อนในดาวเคราะห์ดวงอื่น นักวิจัยจาก University of Leeds และ NASA พบว่าจุด spike หรือ dip ของสนามแม่เหล็ก มักอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับการเปลี่ยนแปลงออกซิเจน บ่งชี้ถึงความเชื่อมโยงที่ไม่ธรรมดา สนามแม่เหล็กช่วยปกป้องชั้นบรรยากาศจากลมสุริยะ ซึ่งอาจช่วยรักษาระดับออกซิเจนไว้แต่การลดลงของสนามแม่เหล็กเพียงอย่างเดียว อาจไม่ทำให้ออกซิเจนรั่วหายมากเทียบกับปริมาณที่สร้างจากสิ่งมีชีวิต หรือการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก อีกสมมติฐานคือ ทั้งสนามแม่เหล็กและออกซิเจน ถูกขับเคลื่อนด้วยกระบวนการเดียวกัน การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก ที่กระตุ้นทั้งการระเบิดภูเขาไฟ และการปลดปล่อยสารอาหารใต้ทะเล เลี้ยงสาหร่ายที่ผลิตออกซิเจน และเปลี่ยนแปลงการหมุนเวียนในแกนโลกที่สร้างสนามแม่เหล็ก แม้ผลการศึกษานี้ยังตั้งคำถามใหม่ๆเพิ่ม แต่หากยืนยันได้จะเปิดมุมมองใหม่ว่า สนามแม่เหล็กอาจเป็นเงื่อนไขสำคัญของเงื่อนไขความเป็นอยู่ได้สำหรับโลกอื่น และช่วยโฟกัสเป้าหมายการค้นหา Exoplanet ที่น่าสนใจ